สวัสดีครับคาร์ไบรท์ โปรดักส์นะครับวันนี้ขอรีวิว อีซูซุสักอีกหนึ่งคัน สวยๆอีกคันนะครับ อันนี้เป็นรถ Isuzu D-Max นะครับ X Series คันนี้โฉมตั้งแต่ปี 2012 ถึง 2019 นะครับนะก็หลายปีอยู่นะครับ มาที่ร้านคาร์ไบเรานี่ทำครบชุดเลยนะครับ ครบชุดมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับ นะแต่งเสร็จแล้วสวยๆแบบนี้นะฮะมีหุ้มเบาะมีเบาะแคปมีปูพื้นติดตั้งเข็มขัดนิรภัยนะครับนี่ งานเนียนๆออกมาอย่างนี้เลยนะครับ หรูหราหรูหรานะฮะเดี๋ยวผมกว่าจะได้งานอย่างนี้ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับว่า เราทำกันยังไงนะครับ อันนี้หุ้มเบาะแบบสวมนะครับ สวมทับของเดิมดูครับ นี่สวมทับของเดิมเป็นอย่างนี้ นะดูแทบไม่ออกเลยว่าเป็นตัวสวมนะครับ สวมทับนะไม่ต้องทิ้งรถไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องถอดเบาะแต่เราตัดใหม่ตรงรุ่นนะครับ งานเนียนๆแบบนี้เราทำยังไงเราใช้หนังลามิเนตครับลามิเนตคืออะไร คือการเคลือบด้วย กาวแล้วก็มีฟองน้ำมีผ้าทีคอร์ดนะครับรวมทั้งหมด 3 ชั้น ด้านหน้าสัมผัสนี่เลยนะครับ ตั้งแต่ตัวพิงไปยันตัวนั่ง นะครับคือเป็นหนังลามิเนต3ชั้นลามิเนตคือการรีดด้วยความร้อนลงไปนี่ครับตัวอย่างคืออย่างนี้ หนังความหนา 1 มิลประกบฟองน้ำ5 มิลลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดด้านหลังนี่ผ้าทีคอร์ดนะครับผ้าทีคอร์ดทำหน้าที่รับแรงซับนะครับถ้ารถของท่านเนี่ยไปทำหุ้มเบาะมานะครับคุณภาพต่ำใช้ไปไม่เท่าไหร่ก็จะมีปริแตกเราก็สามารถทำวิธีการนี้ไปได้เลยผ้าทีคอร์ดตัวนี้ทำหน้าที่รับแรงซับนะครับรับแรงซับคือรับการปริแตกของตัวหนังฉะนั้นเวลาคนนั่งเข้าไปไม่ว่าจะนำน้ำหนักเป็น100 กิโลก็สามารถรับได้นะครับแต่ถ้า ใช้หนังเกรดต่ำไม่ได้ใส่ตัวผ้าทีคอร์ดลามิเนตใช้ไปไม่เท่าไหร่มันก็จะปรินะครับทางร้านเราเนี่ยนะครับเราเลยกล้ารับประกันการปริแตกให้ถึง3 ปีเหตุผลนะฮะหนัง3ชั้นด้ายที่เย็บนี่ใช้ด้ายไนล่อนนะครับนี่ด้ายไนล่อนเกรด A นะครับนั้นไม่ต้องห่วงนะฮะ ว่า ของเราจะไม่ทนนี่ข้างหลังก็ทำกระเป๋าสองข้างซ้ายขวานะครับ นะให้ ใส่ของได้สะดวกสบายนะครับนี่แล้วก็มีเบาะแคปฟองน้ำฉีด แล้วก็ติดเข็มขัดนิรภัยนี่เข็มขัดใส่ไปแล้วเป็นอย่างนี้ก็สามารถที่จะกดออกได้นี่ล็อกปึ๊บอย่างนี้นะครับนี่คือเข็มขัดติดตำแหน่งเดิมนะครับสวมเนี่ยนะมีมอกของตัวคุณภาพของตัวผลิตภัณฑ์นะครับ ของเข็มขัดนิรภัยนะครับ เบาะแคปฟองน้ำฉีดเนี่ยถอดพนักพิงเดิมออกนะครับแล้วเราเอาของใหม่เข้าไปใส่แทนที่แล้วปรับหลังให้มันเอียงลงเอียงนะครับทำไมจึงต้องเอียงล่ะ ก็เพราะต้องการให้นั่งสบาย คนใช้รถกระบะนี่ส่วนมากก็สามีขับภรรยานั่งข้างลูกนั่งหลังนะครับนั่นคือหลักการใช้งานทั่วไปหรือว่าคนรุ่นใหม่ก็วัยรุ่นหน่อยนะเพื่อนฝูงก็นั่งกันไปนะครับนะใช้รถกระบะคันหนึ่งก็จะไอ้คุ้มค่าบรรทุกได้นะครับแล้วก็นั่งในแคปได้นะครับถ้ามีเงินเยอะค่อยซื้อเก๋งกันนะครับ ใครที่ใช้กระบะอยู่ไม่ต้องน้อยใจตอนนี้กระบะก็แพงอยู่นะครับ ทำเบาะแคปให้นั่งสบายน้องๆ4ประตูแต่ก็ไม่ถึง4ประตูนะครับเราปรับหลังให้เอียงนะเหมือนเราขับรถนะครับ ด้านขับหลังตรงกับหลังเอียงฉะนั้นหลังเอียงก็จะนั่งสบายกว่าด้วยหลักธรรมชาติเลยนะครับเราออกแบบหลังให้เอียงพอเราออกแบบหลังให้เอียงปุ๊บเนี่ยนะมาดูตัวนั่งนะครับเราก็ต้องปรับตัวนั่งเนี่ยให้มันเดินหน้าออกมานิดหนึ่งเพราะจะได้รับแบบข้างหลังนะครับหาจุดที่มันเหมาะนะฮะนี่ส่วนที่เกินอยู่นะครับประมาณ10 กว่าเซนเราต้องการทำตรงนี้ให้รับใต้น่องนะครับเวลารูปทรงเนี่ยครับมาเป็น curve อย่างนี้รับใต้น่องอย่างนี้ทำให้นั่งคือสบายขึ้นเนี่ยโดยใช้หลักการของตัวนี้เห็นไหมครับเบาะหน้าของโรงงานก็ทำเป็นตัว curve มาลักษณะอย่างนี้นะฮะให้นั่งสบายนะครับฟองน้ำฉีดมีโครงเหล็กข้างในนะครับฟองน้ำฉีดเป็นยังไงนี่เป็นอย่างนี้ครับ นะผมพยายามถ่าย ให้ลูกค้าดูนะครับว่า มีบางคนก็เอาคำพูดของผมไปแอบอ้างนะเป็นฟองน้ำฉีดแต่เอาฟองน้ำตัดแปะแล้วก็มาใส่ไอ้ไม้ MDF ข้างหลังนะครับของเราไม่ใช่ของเราเป็นฟองน้ำฉีดขึ้นโมมาเลยเป็นอย่างนี้เลย ข้างหลังนี่จะมีโครงเหล็กเลยนะครับวิ่งอยู่นะครับเวลาเราใส่เราก็ต้องล็อกน็อตเบอร์10 สองข้างแยกเป็นส่วนๆนี่นะครับ ฟองน้ำดิบเนื้อข้างในเป็นอย่างนี้ทำเหมือนกับโรงงานตัวทำเบาะรถยนต์ของตัวเบาะหน้าเลยนะครับนี่นะอันนี้มาพร้อมกับปูพื้น นะครับปูพื้นก็เป็นตัวหนานะฮะตัวหนาหนังตัวเดียวกับตัวทำเบาะเลยนะครับตัวนี้ตัวเดียวกับตัวทำเบาะมีทั้งหมด3ชั้นนะครับมีฟองน้ำมี XPE ท่านไม่ต้องห่วงนะครับนะฟองน้ำทำให้มันซอฟลงนะครับแล้วก็มี XPE น้ำก็จะไม่ซึมผ่านลงไปข้างล่างมาพร้อมกับเส้นใยนะครับเราใส่เส้นใยตัวหนาๆอย่างนี้เลยนะครับให้ลูกค้าใช้กันนี่หนาๆนี่ผมเอาเล็บจิกให้ดูเส้นใยนี้เป็นเส้นใยไวนิลคือเส้นใยพลาสติกนะครับแข็งๆทนๆก็สามารถที่จะถอดออกมากึ๊บอย่างนี้ถอดออกมาล้างได้นี่ถอดให้ดูนะครับนี่ เอามาเคาะแล้วก็ใส่ลงไปกลับคืนอย่างนี้ นะกดลงตามตำแหน่งนะครับนะอย่างนี้เลยนะครับปึ๊บฝั่งโน้น ครับ เบาะแคปนะครับ เป็นฟองน้ำฉีดนะครับ กดให้ลงล็อกนะครับ ตรงนี้ต้องกดให้ลงล็อกปึ๊บอย่างงี้นี่ฟองน้ำฉีดเป็นยังไงนะฮะผมอธิบายแล้ว ถามกันมาหลายคนว่าเปิดเอาเครื่องมือได้หรือไม่ นี่นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับปลดเข็มขัดนิรภัยออกฟึบนะฮะ ดึงตรงนี้ขึ้นนี่ครับ สามารถเอาเครื่องมือได้เพราะเราใส่เป็นบานพับโน่นนะครับนี่เปิดเอาอย่างนี้ได้ปกติปิดแก๊ปลงไปนะนี่ก็งับลงไป เข็มขัดใช้งานได้ปกติขึ้นลองนั่งใส่เข็มขัดได้ดูนะครับ นี่อย่างนี้ นะครับรัดเข็มขัดนิรภัย นะถ้าใครมีลูกอ่อนต้องการที่จะใส่เบาะเด็กนะครับก็โอเคเลยใส่เข็มขัดตรงนี้ คนนี้นะครับขาก็ยังได้สบายๆอยู่เห็นไหมครับนี่ความสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
165
165นะลองนั่งข้างหน้าขาพอดีไหมครับด้านคนขับถ้าคนสูง165นะแล้วก็ตั้งเบาะให้เข้าส่วน ขาของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับโดยประมาณเนี่ยนี่ยังต้องเลื่อนเบาะเดินหน้าอีกถ้าความสูงของคน165แต่ว่าถ้าคนทั่วไปกันแล้วแต่การจังหวะของการเหยียบคลัตช์จุดที่มันเหมาะสมที่สุดก็คือความถนัดของเราเองนะครับ ถ้าคน นั่ง160ลงมานั่งสบายคนขับนะความสูง165ข้างหลังก็ยังนั่งสบายๆอยู่นะครับแต่ถ้าคนขับตัวสูง นะฮะคนนั่งหลังตัวสูงก็แนะนำให้คนขับเนี่ยนั่งสบายๆที่สุดและคนตัวสูงมานั่งอยู่ฝั่งหลังนี่นะครับเพราะเบาะหน้าสามารถเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้อันนี้คือ จุดที่คุ้มค่าและผมดีไซน์เบาะให้ตรงกับการใช้งานมากที่สุดนะครับ ร้านอยู่ที่ลาดพร้าว124ซอยย่อยซอย9เราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนี่ครับมีห้องลูกค้ามานั่งรอรับกันได้เลยหรือสั่งไว้ก่อนมาถึงใส่เลยก็ชั่วโมงกว่าๆเราก็ทำเสร็จแล้วนะครับร้านอยู่ลาดพร้าว124ซอยย่อยซอย9นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0917099960 0917099960 นะครับหรือ LINE แอดนะครับ CAR99 มีแอดนำหน้านะครับ CAR99 ติดต่อมาได้นะครับนะ ขอบคุณลูกค้าที่ให้ถ่ายวิดีโอนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับสวัสดีครับ